สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ผมจะพามาดู Ford STORMTRAK นะครับผมละเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะตัวนี้จะมี 2 เกรด มีขับ 4 กับขับ 2 รุ่นนี้เป็นขับ 4 ราคา 1,399,000 บาทนะครับขับ 2 ราคา 1,264,000 บาท ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดบอกเลยว่า เปิดตัวมานี่คนที่จอง Wildtrak ออกรถไปแทบจะน้ำตาเล็ดนะครับผม ราคาต่างกันประมาณ 85,000 บาทนะเดี๋ยวพามาชมว่ามีอะไรบ้าง แต่เดี๋ยว พามาดูล้อก่อน ล้อนี้เป็นล้อ VAGE นะผม เป็นแบบ performing แล้วกับคู่กับยางโตโยไทนะครับนี่ เป็นล้อที่อยู่ในกระแสตอนนี้เลยนะครับผมที่อยู่ในเอเวอเรสต์นะเดี๋ยวมาเล่าเรื่องให้ฟังนะครับผมปกติล้อจะมีอยู่3ประเภทก็คือล้อแบบ casting นะครับผม casting ก็คือเป็นล้อ อย่างเช่นล้อโรงงานหรือว่าล้อทั่วไปที่แบบหล่อขึ้นมาทั้งชิ้นเลยนะ ตัวนี้เป็นล้อประเภทที่ 2 คือล้อ performing นะครับผมต้องบอกกันเลยว่าน้ำหนักมันนะ มันจะต่างกับตัวล้อเดิมเนี่ยประมาณ8โลนะครับผมตัวนี้หนักประมาณสัก ถ้าล้อ20เนี่ยประมาณสัก11โล11โลนะครับผม ก็คือปกติเนี่ยล้อ20อะยกมือเดียวไม่ได้นะอันนี้ยกได้นะครับผมก็ ข้อดีก็คือทำให้ประหยัดน้ำมันนะครับผม เรามาดูวิธีการผลิตกันหน่อยว่าคำว่า performing เนี่ยมันเราได้ยินกันมานานนะว่า มันคืออะไรวะนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันผมก็ไป ศึกษาและค้นคว้ามา ประมาณหนึ่งนะอยู่หลายวันเลยไปหมกมุ่นประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอะ <laughs> คือล้อจะมี3ประเภทคือ1ล้อ casting casting 2คือล้อ performing ก็คือล้อนี้แล้วก็3ก็คือล้อ forged นะคำว่า forged เนี่ย เราเคยได้ยินใน ฟอร์ดเรียกก็คือเป็นปีกนกของตัว Raptor นะที่เป็นปีกนกแบบ forged ปีกด้านบนนะก็จะเป็นวิธีอีกผลิตแบบหนึ่งนะ อันนี้เดี๋ยวเล่านี้ก่อนก็คือนี้ performing ด้านหน้าล้อเนี่ยก็คือทำการ casting casting ก็หมายถึงว่าเราหล่อแค่หน้าล้อเข้ามานะ เราหล่อเฉพาะลายเนี่ยด้านหน้านะครับผมส่วน ล้อด้านในเนี่ยท้องล้อเนี่ยเราใช้วิธีการเป่า ความร้อนเข้าไปแล้วก็ทำการกลึงนะครับดึงล้อเพื่อให้ได้ตามสเปคนะครับ นี่ ก็คือถ้าเป็นล้อ casting เราจะหล่อแค่เราจะหล่อที่9นิ้วเลยแต่ว่าตัวเนี้ย เราอาจจะหล่อแค่ประมาณสัก6นิ้ว7นิ้วเนี่ยแล้วเราก็ใช้ ไฟเนี่ยเป่านะครับผมถ้านึกไม่ออก ก็ มันจะคล้ายๆกับ เวลาเราปั้นดินเผานะปั้นดินเผาเราใช้มือดึงเลย แต่นี้ก็ใช้เครื่องจักรในการผลิตนะครับผม ทำการก็คือเอาง่ายเรียกว่าล้อรีดนะที่เขาเรียกว่าล้อรีดนะก็คือใช้ความร้อนเป่าแล้วก็ มีตัวรีดนะครับผมตามโปรแกรมเขานะ ตัวนี้ offset ลบ offset บวก15นะครับผม แล้วก็สเปคเนี่ยกว้าง9นะขอบ20น้ำหนัก หายไปประมาณ8โลนะครับผมและอีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นล้อเรียกว่าล้อ forged นะครับผม ล้อ forged เนี่ยจะ ชุดหนึ่งประมาณแสนกว่าประมาณ150,000ได้ประมาณ150,000ไม่ประมาณนี้เลยนะครับผม ถ้าเป็นพวกรถยุโรปก็จะเป็นพวก BC Force อะไรพวกนี้ที่ใส่ในพวกเบนซ์พวกอะไรเงี้ยมันจะมี2ชิ้น1ชิ้น2ชิ้นอะไรประมาณนี้ก็มีนะครับผม ในส่วนของล้อเวกเนี่ยก็จะมีล้อ forged เหมือนกันนะก็เป็นการต่อยอดความสำเร็จของเขานะ ก็คือเอาล้อลายพวกนี้แหละ ถามว่ามันเหมือนกันไหมมันค่อนข้างคล้ายแต่ว่าการ forged เนี่ยก็คือการ CNC นะครับผม คือเราใช้อลูมิเนียมเกรด6061นะ ลักษณะเป็นทรงกระบอกเราก็ตัดนะครับตัดให้ได้สเปคนะ สมมุติเราอยากได้กว้าง9เราก็ตัดมาอาจจะ9หรือ10นะครับผมแล้วก็ทำการ CNC ลายทั้งหมดเนี่ย1วงใช้เวลาประมาณสัก20ชั่วโมงได้นะครับผม ลักษณะก็ CNC ก็เหมือนกับการกลึงเนาะแต่ว่าจะเป็นแบบ เหมือนกัดลายครับผมแล้วก็มีน้ำเขาเรียกน้ำยาหล่อเย็นนะ ที่เป็นน้ำแบบเหมือนสีนมๆอ่ะก็เท ประมาณนี้มันก็จะกัด ข้อดีก็คือมันจะแกร่งล้อเนี่ยมันจะแกร่งแล้วก็เบากว่านี้อีกประมาณสัก1กิโลได้นะครับผม แล้วก็สามารถ custom สเปคได้นะเราอยากได้กว้างเท่านู้นเท่านี้นะครับผมแล้วก็ สามารถเลือก preload ได้ preload ก็หมายถึงว่าเวลาล้อทุกชนิดเนี่ยถ้าได้มาตรฐานนะเขาจะ เอาไปเติมลมเนี่ยประมาณนี้แล้วก็ ตะแคงล้อประมาณนี้อย่างนี้แล้วก็มีตัวเขาเรียกว่าเหล็กอะ น้ำหนักประมาณหนึ่ง ทิ้งลงมาเลยทิ้งลงมาขอบนี้นะครับผมถ้าเกิดมันได้มาตรฐานเนี่ยมันจะไม่แตกนะ หรือว่ามันอาจจะแตกที่ น้ำหนักประมาณหนึ่งนะก็แล้วแต่นะครับผมนี่เป็นขั้นตอนของการ test ขั้นโรงงานเลยนะครับผม ล้อ forged มันจะดีกว่าล้อนี้ก็คือ ตัวลายเขาจะคมกว่าเนี่ยพวกเหลี่ยมพวกนี้มันจะคมกว่าแล้วก็หลังล้อเนี่ยตรงนี้จะสามารถทำได้บางกว่านะครับผม มันก็เลยจะสวยงามกว่าสังเกตว่าถ้าล้อ forged เนี่ยมันจะก้านมันจะบางๆนะถามว่ามันจะหักไหมไม่หักนะครับผมเพราะว่า เกรดของอลูมิเนียมเนี่ยมันคนละเกรดกับที่ถ้าเราไปนึกถึงอลูมิเนียมแบบทำมุ้งลวดมันก็ไม่ใช่เนาะ อันนี้เป็นเกรดแบบโรงงานนะเป็นเกรดแบบนี่เลยนะครับผมอ่ะ โมเรื่องล้อมาเยอะก็อันนี้มาเข้า เรื่องของตัว STORMTRAK นะ STORMTRAK เนี่ย ชุดแต่งจากโรงงานเนี่ยก็มันจะคล้ายๆกับ Wildtrak แต่ว่า เขาจะคุมโทนเป็นดำเงานะครับนี่ เริ่มจากกระจังด้านหน้าเลยปกติ Wildtrak ก็จะเป็นสีฟ้านะโลโก้วงรีสีฟ้านะตัวนี้เป็นสีดำนะครับผม ตัวกระจังหน้าเนี่ยก็ดีไซน์เหมือนกันแต่ว่า คุมโทนเป็น piano black นะสีแบบเงาเลยเป็นเขาเรียกว่า glossy นะครับผมนี่ แล้วก็ เพิ่มไฟเข้ามาตัวหนึ่งนี่ AUX lamp เป็นLED 3 จุดนะสังเกตว่า cut off เขาจะพุ่งเข้าตรงกลางนะก็คือรวมแสงเข้าตรงกลางนะครับผม มันจะทำงานเมื่อเปิดไฟสูงเท่านั้นนะ เดี๋ยวผมพาดู ที่ ไฟ Matrix LED ความฉลาดของมันก็คือ เวลาเราสตาร์ทเนี่ยมันจะ ทำการ calibrate ก่อนนะ มันก็จะขยับขึ้นลงซ้ายขวาเพื่อปรับระดับนะครับผม แนวระนาบนะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับผม ตัวไฟที่ส่องด้านข้างนะครับผมนี่ไฟตรงนี้ จะเป็นไฟที่หมุนตามพวงมาลัยนะเวลาเราหมุน คือเอาง่ายๆเวลาเราโค้ง ขับเข้าโค้งเนี่ยโค้งขวาตรงนี้ก็จะติดนะก็คือเหมือน ช่วยส่องตรงทางโค้งนะเพิ่มแสงให้เรานะครับผมนี่ ก็ตัวนี้ก็ Wildtrak ก็มีแต่ว่า ตัว AUX Lamp เนี่ยตัวนี้ ตัว Wildtrak ไม่มีนะ รุ่นนี้นะผมได้เพิ่มถอยจอดเข้ามานะ Wildtrak นี่ถึงกับแบบว่าน้ำตาตกในครับผมนี่เซ็นเซอร์ 12 จุดนะครับเพิ่มเข้ามาแล้วนี่มันจะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์จอดนะเซ็นเซอร์ที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยเป็นเซ็นเซอร์กะระยะนะครับผมระยะใกล้สุดเนี่ยประมาณ 15 เซนติเมตรนะเส้นสีแดงๆถ้าทุกคนเห็นเส้นสีแดงๆก็จะคือ 15 เซนนะครับ มาตรฐานเลยนะครับผม กล้องหน้า กล้อง 360 องศาตรงหูกระจกเนี่ยแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีเหมือนกันกับ Wildtrak เลยนะครับผม ก็ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องออฟโรดนะ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go นะครับผมมีนะมีเหมือนกันแล้วก็ตัวนี้ก็จะทำงานร่วมกับระบบเบรกความเร็วต่ำนะระบบ AEB นั่นเองนะครับผม นี่ Adaptive Cruise Control ฮะ ชุดแต่ง ชุดแต่งตัวนี้เป็นชุดหน้า Y นะครับผมปกติ Y เขาก็จะทำแต่สีดำด้านนะแต่ว่าตอนนี้เราคุมโทนนะนี่ คือเขาเงาขนาดนี้แล้วนี่ คุมโทนนะครับ งานของ Y นะครับจะมีป้ายแท้นะนี่ นะป้ายแผ่นเพลทมีรับประกันให้นะครับผมเป็นชิ้นงานเนี่ยเป็น ABS นะครับ แล้วก็ติดตั้งด้วย 3M นะครับถ้าเบื่อก็ถอดออกได้เลยนะครับผมด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นกันชนเดิมของเขานะก็ มันก็เพิ่มความแข็งแรงให้นะเพราะว่าตัวกันชนเดิมเนี่ยไม่ได้ถูกถอดออกนะครับ คิ้วล้อนะครับผมคิ้วล้อตัวนี้ของ Y เขาจะไซส์อยู่ประมาณ9นิ้วนะ ดูเขาทำสีแบบ 2K เต็มระบบไปโคตรเงาเลยนะ เงาเทียบกับของ Ford อะเนี่ยดูแบบ สุดจัดนะฮะเนี่ย อันนี้สีเดิมของโรงงานเลยนะ นี่ Y ดูเขาทำสีดิยังเงาอะตาแตกฮะ เคลือบแก้ว ก็หล่อเฟี้ยวเลยคันนี้ อันนี้ก็ มี 3M อยู่ไม่เยอะนะครับผมแล้วก็ตัวด้านข้างไม่ใช้ซิลิโคนนะครับผมเวลาเบื่อก็ดึงออกนะครับผม ดึงออกตามหมุดเนี่ยตามหมุดถอดหมุดล้อมันก็จะออกเลยนะฮะ นี่ ล้อฟอร์สตัวนี้เนี่ยถ้าอยู่ในเอเวอเรสต์เนี่ยเขินเลยนะ เนี่ย แบบนี้คือเขินเลยนะ เพราะมันโล่งไง ปกติเขาจะไปใส่เบรกกันใช่ไหมจาน 405 นะนี่คือแบบไม่ได้นะผมนี่โล่งโล่งนี้ไม่ได้นะ ถ้าอยู่เอเวอเรสต์นี่เพื่อนเพื่อนล้อเลยนะฮะ <laughs> ก็ตัวนี้ก็ติดตั้งเบรก Brembo ได้เหมือนกันนะสำหรับรุ่นนี้นะติดตั้งได้ด้านหลังเขาก็มีดิสเบรกให้ แวะชมภายในกัน นี่ฝั่งผู้โดยสารนะครับผมนี่ฝั่งคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจซื้อรถคันนี้นะครับ เบาะด้านซ้ายของภรรยาเนี่ยก็เป็นเบาะไฟฟ้านะมีด้านหลังนะครับผม มีด้านหลังมีนี่ปรับไฟฟ้าเลยนะครับผม เบาะตัวนี้นะครับผมคล้ายๆทรง Raptor นะดีไซน์เหมือนกันเป็นหนังแล้วก็ บวกหนังกลับนะฮะโทนคุมโทนดำแดงนะฮะ ปักชื่อ STORMTRAK นี่สวยงามเลยนะ หัวเกียร์แบบ e-shifter นะผมนี่นะ เกียร์10 speed เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้เป็น e-shifter นะครับ ก็ คนที่ออก Wildtrak ไปใหม่ๆเนี่ยคือลองเลยตอนนี้คือขายดีมากนะสำหรับตัว STORMTRAK นะ มี2เกรดก็คือขับ4ขับ2ต่างกันที่ ระบบขับเคลื่อนเฉยๆนะ ส่วนความแรงนะครับเหมือนกันเลยหน้าจอตรงกลาง 12 นิ้วนะครับผม Airbag ให้ไป7ใบพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมดูฝั่งนี้ดูแค่นี้ก่อนก็ได้ด้านบน roll bar ใหญ่ขึ้นนะฮะไอ้ราวหลังคาเนาะตัวนี้ก็รับน้ำหนักได้100 โลเหมือนกันนะนี่ครับ ก็ตัวนี้ก็จะสามารถยกได้เนี่ย เดี๋ยวผม ทำให้ดูคร่าวๆ อยู่ฝั่งนี้ไหม อ๋อมันงัดตรงนี้นะครับ โหตากล้องผมพยายามมาก เดี๋ยวผมติปนะครับนี่เนี่ยมันก็จะไปอย่างงู้นนะครับต้องทำสองคนนะ เดี๋ยวมันฟาดหลังคาเขาเป็นรูนะครับนี่ มันก็จะเป็นราวที่แบบว่าไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนี่แล้วก็ตัวนี้นะฮะตัวนี้ เป็นไงล่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น แนวที่3ที่มารับนะแล้วก็ตรงนี้ก็เลื่อนได้ด้วย ถ้าสมมุติเราบรรทุกแบบว่า อะไรอะพวกบอร์ด พวก sideboard หรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ยเอาไปเล่นอะไรพวกนี้ได้ นะ ตัวนี้คือแบบว่า Wildtrak นี่แบบว่าน้ำตาซึมฮะเพราะว่า ของ Wildtrak เนี่ยเขาจะเป็นแบบ fix นะครับผมตัวนี้เป็นแบบ flexible เลื่อนได้5ตำแหน่งนะครับผม นี่ ทีนี้ถ้าลูกมันก็จะมีอีก option หนึ่งสำหรับ ตัว STORMTRAK เนี่ยก็คือเพิ่มเงิน 50,000 บาทนะใช้เงินแก้ปัญหาในการ ซื้อฝาปิดจากโรงงานนะครับผม ก็จะเป็นฝาปิดสีอันนี้สีเงินเนาะ สีเงินจากโรงงานนะครับผมข้อดีก็คือ สามารถเราไม่ต้องพกรีโมทหลายอันก็คือมันจะอยู่กับตัว รีโมทของรถเลยนะครับผมแล้วก็จะมี ปิดเปิดอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม แล้วข้อดีอย่างหนึ่งก็คือของเขาเนี่ยของ Ford เนี่ยโรงงาน Ford เนี่ยเขาจะมีซีลยางตรงนี้ด้วยนะครับปกติ เวลา ขับเนี่ยน้ำมันก็จะเข้าตรงหลังกระบะ ตรงข้างๆไฟเลยนะครับผมตรงข้างๆไฟเลยฮะ ตัวเนี้ยตัวของ Ford อ่ะเขาจะกันน้ำได้ 100% นะ นี่ไฟนี้ผมบอกเลยว่าแพงมากนะเบิกคู่ละ 30,000 นะเนื่องจากว่าเป็น Full LED นะครับผมแล้วก็ มีตัวนี้
สปอร์ต
มีตัวเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ทำอะไรบ้างก็เป็น blind spot blind spot ก็จะไปเตือนตรงหูกระจกนะครับผมเป็นสีส้มๆเวลาเราจะเปลี่ยนเลนเปลี่ยนอะไรเนี่ยมันก็จะไปเตือนเราแงะมาดูปุ๊บมันก็จะเห็นว่ามันมีรถอยู่ตำแหน่งที่ เป็นจุดอับสายตานะครับผมแล้วก็ เป็นเซ็นเซอร์ที่จับคนด้านหลังนะเวลามีคนเดินผ่านหมาหรือว่าอะไรเงี้ยหรือว่ารถตัดหลังเนี่ยมันก็จะเบรกให้เลยเพราะว่า มันจะมี เบรกไฟฟ้านะครับผมควบคุมให้เรานะครับผมฝาท้ายผ่อนแรงนะครับผม ผ่อนแรงแต่ไม่ผ่อนรถให้นะครับอันนี้เป็นแบบ torsion bar นะครับผม ถ้าผ่อนรถเราก็ต้อง จัดไฟแนนซ์ก่อนแล้วก็เครดิตต้องดีด้วยนะครับตัวนี้สำหรับรุ่นนี้นะครับผมดาวน์เริ่มต้น 15% นะครับ ออกแล้วไม่กี่ตังค์หรอกแต่ว่า เงื่อนไขก็เยอะหน่อยนะครับผมตัวนี้ กล้องด้านท้ายนะครับผมนี่โลโก้เขาก็จะเปลี่ยนเป็นออกดำๆนี้ ไอตัวคำว่า Ranger เนี่ยปกติจะเป็นหลุมนะอันนี้เขา เหมือนกับติดเพิ่มนะครับ top up โลโก้ของตัวนี้ออกเป็นโทนดำแดง STORMTRAK นี่โคตรเท่เลยผมบอกเลยว่าน่าแกะเอาไปติดรถผมมาก นะ แล้วผมเป็น XLT ไงอยากได้แบบนี้ไง นี่สัญลักษณ์ 4x4 นะครับผม ลายกราฟิกสวยงามนะครับ ตัวกันชนท้ายด้านหลังเนี่ย สีคนละสีกับตัว Wildtrak นะ Wildtrak เขาจะเป็นสี ก็เรียกกาไฟไหมอันนี้ดำเงาคุมโทนนะฮะ มีเซ็นเซอร์ด้านข้างเหมือนกันนะ โคตรเท่บอกเลยว่าสุดจัดล้อเดิมของตัว STORMTRAK เนี่ยมันจะแตกต่างกันที่ ตัวล้อเดิมเป็นล้อ20นะจากโรงงานคือแบบ คือคนที่ออก Wildtrak เนี่ย <laughs> ล้อ18ฮะ มาเห็นล้อ20แบบสี matte black ด้วยแล้วก็มีขีบแดงคือแบบว่า เอาง่ายๆไม่ต้องแต่งเลยแต่ว่า คันนี้ขอแต่งนิดนึงนะครับผมเพราะว่า มันอดใจไม่ไหวนะมันเป็นล้อที่อยู่ในกระแสเหลือเกินนะ กับล้อ VAGE นะครับผมมีทั้งซีรีส์ Force นะครับผมแล้วก็ Performing นะฮะ ชุดหนึ่งก็ประมาณ100,000นะเนี่ยอันนี้ไม่ธรรมดานะ ถ้า Force ก็ประมาณ 200,000 นะครับผม ตัวนี้สามารถอัพเบรกได้นะนี่ใส่เหมือนพวกเอเวอเรสต์ได้เลยนะเป็นสุลต่านแบบ ว่ากระบะได้เลยนะครับโคตรเท่นะ บอกเลยว่าตัวนี้โช้คอัพจากโรงงานเนี่ยดีอยู่แล้วนะไม่ต้องเปลี่ยนหรอกไม่ต้องสรรหาไปเปลี่ยนเพราะว่า ถ้าเราไม่ได้ยกนะถ้าเรายกเนี่ยคือเราต้องไปเปลี่ยนนะครับผมเพราะว่า เราที่ต้องเปลี่ยนเพราะว่าเราต้องการความยาวของโช้คมันเหมือนกับว่า ถ้าเราแบบว่าเราอยากสูงแล้วเราไปใส่แบบส้นสูงมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมมันก็จะแบบจังหวะเดินจังหวะอะไรเงี้ยจังหวะวิ่งอ่ะมันก็ไม่ได้ถูกไหมครับ มันก็อาจจะมีจังหวะข้อเท้าพลิกอะไรพวกนั้น แต่ถ้าเรายกสูงอ่ะเราต้องคือขาเราต้องยาวด้วยนะเราต้องยาวที่ขาเรา ไม่ใช่เราเขย่งแบบนี้นะ แต่ว่าถ้าเป็นทรงแบบเดิมๆแบบนี้ก็คือไม่ต้องทำอะไรเพราะว่าเป็นโช้ค แบบ Monotube ซึ่งไม่มีใครให้นะไปสำรวจดูในตลาด บ้านเราได้ว่า มีใครให้โช้ค monotube บ้างนะตั้งแต่รุ่นสปอร์ตนะครับผมอันนี้ก็รุ่นท็อปเหมือนกันนะ รุ่นท็อปรุ่นสปอร์ตเนี่ยราคา 970,000 เนี่ยก็ได้ monotube แล้ว อันนี้ก็ท็อปเหมือนกันนะ monotube ข้อดีก็คือยังไงก็คือ เป็นกระบอกเดี่ยวนะระบายความร้อนได้รวดเร็วก็เป็นประเภทเดียวกับพวก Profender นะผมเป็นเหมือน Profender เลยนะ ปกติ รุ่นอื่นๆหรือค่ายอื่นๆอาจจะให้เป็นแบบ twin tube นะฮะ twin tube ก็คือเป็นกระบอกซ้อนกันอย่างนี้นะครับผม การระบายความร้อนเนี่ยมันก็จะทำได้ยากนะครับผมแต่ตัวนี้เป็น mono นะ จะมีแกนโช้คแค่ครึ่งเดียวนะครับผม แล้วก็น้ำมันกับแก๊สเนี่ยจะแบ่งแยกกันชัดเจนนะครับผมทำให้ เวลาเราไปขับรถระยะทางไกลๆเนี่ยมันมีเสถียรภาพในการ ขับขี่มากกว่านะมันโช้คมันจะแบบว่าทำงาน แบบเดิมอะ ได้ยาวนานนะครับผมประมาณนั้นคร่าวๆนะครับผม มีอะไรอีกอันนี้กล้อง ตรงนี้ก็ถูกติดมีจากโรงงานนะครับผมดูฝั่งคนขับบ้างคนที่ ต้องขับให้ คนที่จ่ายตังค์นะ นี่พวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมนี่โทนคุมโทน ดำแดงนะครับผมหน้าจอตรงนี้12นิ้วไหม ว่ารู้สึกเต็มเหลือเกินนะนี่12นิ้วนะ อันนี้ก็12นะครับผมนี่ เกียร์ มีเกียร์ จอดนะครับผมถอยแล้วก็ เกียร์ว่างแล้วก็เกียร์ N นะเกียร์ว่างไว้ใช้เวลา เราถอยจอดกับ ใส่ four low เนาะนี่เกียร์ M ก็คือเกียร์ manual บวกลบก็คือแบบคุมเองนะ เบรกมือไฟฟ้านะ นี่ อันนี้เป็นโหมดขับขี่อันนี้ถอยจอดนะผมถอยจอด แล้วก็ปุ่มหมุนหมุนนะก็จะหมุนได้มีโหมด ธรรมดาโหมดประหยัดโหมด ลากพ่วงโหมด อะไรอะถนนลื่นนะ slippery นะครับผม แอร์แบ็ก7ใบเพิ่มเติมเข้ามา เครื่องยนต์ก็ตัวนี้ สำหรับ STORMTRAK เนี่ยเป็น bi-turbo นะครับผมลองดูสักหน่อย bi-turbo คือเทอร์โบเล็กกับใหญ่นะ bi ก็คือ2เหมือนกันแต่ว่า จะแตกต่างกับ Raptor คือ Raptor เป็น twin turbo เป็นเทอร์โบเท่ากัน แต่ว่าตัวนี้เป็นเทอร์โบแบบ เล็กกับใหญ่นะครับผม เครื่องยนต์ 2.0 คราวนี้รู้สึกว่า จะติดไอ้นี่นะ สึกตึงแล้วกัน นี่คันนี้ติดไอ้นี่ มัน ตอนเปิดก็รู้สึกเกร็งข้อมือแล้วกัน นะครับมันก็สะดวกตอนที่มันแบบขึ้นไปแล้วนะแต่ตอนงัดอะมันเหมือนมันแบบต้องใช้กำลังหน่อยนะ อันนี้ฟอร์ดไม่ได้แถมนะครับ ผมแถมให้อันนี้ฟอร์ดแถมครับ อันนี้ใช้ได้จนแบบว่าลูกบวชจนแบบว่าสึกนะครับ หรือว่าเป็นเจ้าอาวาสมันก็ไม่พังนะตัวนี้นะครับผม ก็ทำไมฟอร์ดให้แบบนี้ก็คือ ข้อหนึ่งคืออันเนี้ยมัน รถผมก็เป็น XLT เนาะ ใช้มาหลายปีแล้วมันก็เหนื่อยล้ามันบางทีมันก็ อันนี้ลงมาเนาะเราก็ต้องเปลี่ยน ข้อเสียก็มีนะข้อดีก็มีนะครับผมแต่อันเนี้ยก็คือ Ford คือมันเข้าศูนย์ 15,000 ไงเนี่ยเข้าศูนย์ 15,000 คือแบบ บางทีลืมศูนย์แล้วออกศูนย์ไหนเงี้ยก็ นานๆจะเข้าทีหนึ่งเนาะแล้วก็มันก็ ส่วนมากมันก็จะเป็นเรื่องของช่างไงช่างเขาก็จะเช็คตามระยะเขาเนี่ยแบตเตอรี่นี่รับประกัน1ปี 20,000 โลนะครับผมเป็นแบบ AMG AGM นะ AGM นะมีโครงกิบมี คล้ายๆว่า มันเป็นแบบซอกเล็กๆอ่ะ อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะ มันก็จะแบบข้อดีคือเวลารถมันเอียงมันไปออฟรถไปอะไรมันก็จะไม่ไหลเยิ้มออกมานะครับผมทำให้รถเราผุพังนะครับ ตัวไดชาร์จเนี่ยวางสูงนะลุยน้ำได้800มิลลิเมตรก็80เซนมั้ง80เซน800มิลลิเมตรก็ดูเยอะดีนะครับผม ตัวนี้ เครื่องยนต์ Panther รหัส Panther นะครับผมเป็น Eco Blue นะครับขนาดประมาณ A4 เองนะนี่ ไม่ใหญ่นะ แต่ว่าใช้เทคโนโลยีการลดแรงเสียดทานด้านในเพิ่มแรงดันน้ำมันนะครับโดยการเปลี่ยนหัวฉีดแบบ piezo เข้าไปนะครับผมแล้วก็ นี่ฝั่งนี้เป็นเทอร์โบนะมีเทอร์โบเล็กกับใหญ่ทำงานร่วมกันนะครับผมโดยเทอร์โบเล็กเนี่ยเรียกว่า turbocharger ทำงานรอบต่ำนะครับผมเวลาเราแบบว่าออกตัวเนี่ยออกตัวแรงเนี่ย เทอร์โบเล็กทำงานปุ๊บพอรอบกลางๆเทอร์โบเล็กเนี่ยมันก็จะ ผลักดันไอเสียเนี่ยเข้าไป สู่เทอร์โบใหญ่นะครับผมเพราะว่าหลักการทำงานของเทอร์โบก็คือใช้ไอเสียในการทำงานนะครับ พอรอบสูงเนี่ยก็คือเทอร์โบเล็กตัดการทำงานนะครับผมมันก็จะผสมผสานกันประมาณนี้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผม ตัวเบรกเนี่ยเป็น electronic brake booster นะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับผมไม่ได้มีหม้อลมถ้าเป็นหม้อลมเนี่ยเวลาเราเหยียบย้ำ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 เนี่ยมันก็จะแบบแข็งเบรกมันจะแข็งนะแต่ตัวนี้มันไม่แข็งนะครับผมสามารถ ย้ำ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 ได้นะครับผมก็ ระบบเบรกก็ ABS โอ้โหดูดิ นะ มันจะแบบว่าตึงนิดนึงอ่ะ นะ คือมันดีไงตอนที่แบบว่า ตอนที่มันขึ้นไปแล้วแต่ว่าตอนที่เราจะเปิดมันเนี่ยมันจะแบบว่าตึงหน่อย นะบอกโคตรแรงเลยไหม
เตือนการชนด้านหน้านะคะ
ก็สำหรับพี่ๆที่ยังไม่มีรถก็หรือ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้ครับผม
ทำนะคะ
เบอร์โทร 0917618526 นะครับผม
เตือน
ID Line @watford168
มีเยอะแยะมากมายเลย
หรืออยากมา
ถ้า
ชมความหล่อ
สนใจนะคะอยากรถยนต์ฟอร์ดนะคะติดต่อมา
ของรถ ก็ได้ที่ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ
โทรศัพท์ ถ้ายังไงวันนี้ลาไปก่อน
ก็ มาดูแนวทางการแต่งนะครับผม แนวทางการใช้เงินของลูกค้านะผมว่าให้คุ้มกับชุดแต่งอะไรเงี้ย ได้ที่นี่เลยนะครับผมเรามีลงแต่งกัน 24 ชั่วโมงนะถ้าส่งไม่ทันก็ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ